Principal VNEQ-A กองทุนเปิด Principal Vietnam Equity ชนิดสะสมมูลค่า ภาพ 3D diagram ของ Finnomena นะคะ พื้นที่สีน้ำเงินยิ่งมากเท่ากับยิ่งดีนะคะสำหรับกองนี้นะอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ค่อนข้างดีถึงดีมากเลย เพราะว่าสีน้ำเงินเนี่ยเกือบจะเต็มกรอบเลยนะคะ เราไปดูกันที่ผลตอบแทนกันค่ะ จะมีเพียง 1 วันแล้วก็1 week เท่านั้นที่ผลการดำเนินงานของเขาติดลบนะคะ นอกนั้นก็เขียวสดใสโดยเฉพาะ 3 เดือน 6 เดือนเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีที่สุดเลยค่ะ หน้านี้นะคะ 1 ปีแล้วก็ 3 ปีนะคะที่เพิ่มมาก็อยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดีเหมือนกัน ดีมากแล้วก็ดีที่สุดเช่นเคย โอเค ไปดูกันที่ข้อมูลกองนะคะ เป็นของบลจ. Principal นะคะ ประเภทกองเนี่ยเป็นเวียดนาม Equity ค่าความเสี่ยงจะอยู่ที่ระดับ 6 นะคะ เป็นกองทุนรวมตราสารทุนหรือว่าหุ้นนั่นเอง แล้วก็กองนี้ไม่มี feeder fund นะคะ นโยบายค่าเงินเนี่ย การป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ย จะขึ้นอยู่กับดุลพินิจของผู้จัดการกองทุนนะคะ และกองนี้ไม่มีการจ่ายปันผล ค่าธรรมเนียมเนี่ยเขาแดดไว้ทั้งขายและซื้อเลย อันนี้ต้องไปดูอีกทีข้างในเนาะมันน่าจะมีแหละ ค่าใช้จ่ายกองทุนรวมต่อปีนะคะ อยู่ที่ 1.61% การลงทุนขั้นต่ำของกองนี้นะคะ อยู่ที่ 50,000 บาท วันที่จดทะเบียนค่ะ 16 ตุลาคม ปี 2560 นะคะ มูลค่าทรัพย์สินอยู่ที่ประมาณ 1,700 ล้านบาท ไปดูกันที่หนังสือชี้ชวนนะคะ ข้อมูลอัปเดตเมื่อวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2563 นะคะ Principal Vietnam Equity Fund กองทุนรวมที่เน้นลงทุนแบบมีความเสี่ยงต่างประเทศ โอเค แล้วกองนี้มีนโยบายยังไงนะคะ เขาลงทุนหุ้นที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ หรือมีธุรกิจหลักในประเทศเวียดนาม ที่เขาเชื่อว่ามีศักยภาพในการเติบโตในอนาคตนะคะ โดยเงินของกองทุนนี้นะคะ จะไปลงในหุ้นเนี่ย 80% แล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยจะไปลงในกองทุนค่ะ เป็นกอง REIT กอง property นะคะ หรือว่าจะเป็น infrastructure อาจจะเป็น ETF ด้วยค่ะ แล้วกองทุนนี้มีกลยุทธ์ในการบริหารกองทุนนะคะ เป็นแบบ active management ก็คือมุ่งหวังให้ผลการดำเนินงานเนี่ยมีผลตอบแทนสูงกว่าค่าดัชนีชี้วัดนั่นเอง กองทุนนี้เหมาะกับใครนะคะ คือเหมาะกับผู้ลงทุนประเภทธรรมดาที่ต้องการมีรายได้จากส่วนต่างของการลงทุนค่ะ หรือที่เรียกว่า capital gain นั่นเอง แล้วก็มีผลประโยชน์จากการลงทุนนะคะ 2 เป็นผู้ลงทุนที่ต้องการกระจายการลงทุนไปในประเทศเวียดนาม โดยจะต้องมีความเข้าใจด้วยนะคะ ในเรื่องของความผันผวน แล้วก็สามารถยอมรับความเสี่ยงได้ และ 3 ค่ะ เป็นผู้ลงทุนที่สามารถรับความผันผวนของราคาหุ้นที่กองทุนเนี้ยไปลงทุนได้ และเช่นเคยค่ะ กองนี้ไม่เหมาะกับผู้ลงทุนที่เน้นการได้รับผลตอบแทนในจำนวนเงินที่แน่นอน หรือคาดว่าจะรักษาเงินต้นให้อยู่ครบค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นแผนภาพแสดงตำแหน่งความเสี่ยงของกองทุน กองนี้อยู่ที่ระดับ 6 นะคะ ก็เสี่ยงค่อนข้างสูง หน้านี้นะคะจะบอกถึงปัจจัยความเสี่ยงที่สำคัญของกองนี้นะคะ 1 เลยความผันผวนของผลการดำเนินงานกองนี้อยู่ที่ 15-25%ค่ะ การป้องกันความเสี่ยงจะขึ้นอยู่กับดุลพินิจของผู้จัดการกองทุนเหมือนด้านหน้าที่บอกไปนะคะ และสุดท้ายการกระจุกตัวการลงทุนในผู้ออกตราสารจะอยู่ที่ 10-20% ก็ต่ำนะคะ ถัดมาค่ะเป็นสัดส่วนของประเภททรัพย์สินที่ลงทุน จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 4 ส่วนด้วยกัน 1 เลยสูงสุด 80% นะคะ จะลงทุนในหุ้นที่อยู่ในเวียดนามทั้งหมดเลย อันดับ 2 19.78% จะอยู่ใน Equity เวียดนาม Trust ค่ะ จะเป็นพวกกองทุนเป็น ETF นะคะ 3 ค่ะ เป็นเงินฝากออมทรัพย์ค่ะ อยู่ที่ 1.63% และสุดท้ายค่ะ 1.48% จะอยู่ในสินทรัพย์อื่นๆ สำหรับรายชื่อทรัพย์สินและการลงทุนสูงสุด 5 อันดับแรกนะคะ อันนี้ 2 อาจจะอ่านไม่ออก <laughs> แล้วก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่จะบอกคร่าวๆนะคะ อันดับ 1 เลยเนี่ยจะเป็น ETF ค่ะ สยาม ETF 10.07% นะคะ อันดับ 2 เขาจะทำเกี่ยวกับการผลิตและพวกแปรรูปเหล็กนะคะ 9.96% ส่วนอันดับ 3 ก็เป็น ETF เช่นกันค่ะ 9.72% อันดับ 4 เป็นธุรกิจพวกการผลิตอาหารค่ะ เกี่ยวกับอาหารนะคะ และอันดับ 5 Vinhomes ค่ะ 7.3% จะทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ค่ะ นี่นะคะ หน้านี้เป็นค่าธรรมเนียมเรามาดูกันที่ข้างหน้าไม่ได้บอกคือค่าธรรมเนียมขายนะคะ เขาคิดอยู่ที่ 1.5% นะคะ ส่วนการรับซื้อคืนเนี่ยก็ยังไม่คิด โอเค ต่อมาเป็นผลการดำเนินงานในอดีตค่ะ จะแสดงตั้งแต่ปี 2561 จนถึงปี 2563 นะคะ รวมเป็น 3 ปี ใน 3 ปีนี้จะมี 2 ปีที่ผลเป็นลบเนาะ ผลการดำเนินงานเขาเป็นลบ และลบในที่นี้ลบมากกว่าค่า benchmark ค่ะ และอีก 1 ปีนะคะ เป็นปีที่บวกเนี่ยเขาก็บวกได้น้อยกว่าค่า benchmark เหมือนกัน กองทุนนี้นะคะ เคยขาดทุนสูงสุดอยู่ที่ลบ 47.88% โอเค และนี่ก็คือกองทุนเปิด Principal Vietnam Equity ชนิดสะสมมูลค่า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน 2 Money Share สวัสดีค่ะ